สุตะโยภาสเจ้าคณะตำบลลาดใหญ่ ท่าน คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล ท่านสบสพลาดใหญ่ ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยใหญ่บ้าน ท่านแขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านคะ ดิฉันมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับมาเป็นเกียรติมาเป็นประธานในการพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทง เทศบาลตำบลลาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของท่านปลัดสุนันท์พันโอภาสเทศบาลตำบลลาดใหญ่ จะเห็นได้ว่า งานประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีของไทยที่มีมาตั้งแต่ครั้งสมัยสุโขทัย ขอบคุณเทศบาลตำบลลาดใหญ่ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนทุกท่าน ที่ร่วมกันกับพี่น้องประชาชนและทุกภาคส่วนจัดงานขึ้นใน
ป้าไปเลยหนูว่านย่างมาแล้ว
ประจำปีนี้
ฮะ เรามาแล้วหนูเราจะไปเบิ้งกันแล้ว
โดยจัด ให้มีการลอยกระทงเพื่อบูชาพระแม่คงคา
เจ้าเบิ้งลูกน้องเจ้าให้ดี
และขอขมาพระแม่คงคา
ป้าจะไปส่ง ไป
การรำบวงสรวง
โอ้
ตามวิถีชีวิตของคนไทยที่มีความผูกพันกับน้ำมาตลอด
ก้อนตี เออ ยืนเห็นอยู่สวยแท้
ทั้งด้านการเกษตร ด้านการเพาะปลูก ฉะนั้นพวกเราทุกคนมีความ มีหน้าที่ที่ในการบำรุ บำรุงรักษา ศิลปะจารีตประเพณีไทย วัฒนธรรมอันดีงามให้แก่
หมู่สามปลาหิมเด้อ
คงอยู่สืบไป
สามปลาหิม
ท้ายนี้
จ้า
ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการดำเนินการ หน่วยงานราชการทุกพื้นที่ พ่อค้าประชาชน กลุ่มแม่บ้านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันในในงานวันนี้และขออวยพรให้การลอยกระทงและการกิจกรรมวันนี้ของเทศบาลตำบลลาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จงสำเร็จ จงสำเร็จลุวัตถุประสงค์ตามความ ปรารถนาทุกประการ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อพญาแล เจ้าพ่อกำนันดำ เจ้าพ่อหมื่นแสน เจ้าพ่อเสือ จงอำนวยพรและดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเชิญทุกท่านร่วมเปิด เปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บัดนี้ค่ะ ขอเชิญร่วมกันเปิดค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ลั่นฆ้องเพื่อพิธีเปิดเป็นทางการนะคะเรียนเชิญค่ะ
เราไม่ใช่แสดง
ค่ะ
กอดคอหัก
ค่ะในนามเทศบาลตำบลลาดใหญ่ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดประเพณีลอยกระทงนะคะเรียนเชิญขอบคุณทุกท่านค่ะ
ครับ ขอเชิญ
หลับบ่งามบ่เต็มยัง เด็กน้อยอ่ะแต่ผู้ใหญ่ก็ย่าน เขาเสาแล้วเขาเสาแล้ว